มีความชัดเจนแล้วค่ะคุณผู้ชมกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 2 ล่าสุดนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทภายในเดือนตุลาคมนี้และความคืบหน้าล่าสุดสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่รอคอยการลงทะเบียนค่ะในส่วนของการเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาททั้งผู้ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ใช่ผู้พิการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไม่ผ่านและยังไม่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทมาก่อนรอคอยความชัดเจนรอบสุดท้ายในการลงทะเบียนสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นายเผ่าภูมิโรจนสกุลยืนยันชัดเจนว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนั้นจะแจกเป็นเงินสดหรือว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตหรือว่าแจกเป็น 10,000 บาทแบ่งจ่ายเป็น2รอบรอบละ 5,000 บาทนั้นนะคะวันนี้มีความชัดเจนจากนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดค่ะสำหรับการออกมายืนยันจากทางกระทรวงการคลังนะคะที่มีกระแสข่าวว่าตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนสำหรับการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทและพี่น้องประชาชนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรอคอยวันลงทะเบียนยังไม่ทราบเลยว่าจะลงทะเบียนเมื่อไหร่ลงทะเบียนอย่างไรและจุดให้บริการในการลงทะเบียนสามารถดำเนินการได้ที่ไหนหลายคนรอคอยการเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทค่ะล่าสุดนะคะในส่วนของนายเผ่าภูมิโรจนสกุลก็ออกมายืนยันชัดเจนเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2567 ว่าสำหรับการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 2 จะมีการแจกเงิน 5,000 บาทหรือว่า 10,000 บาทนั้นนายเผ่าภูมิโรจนสกุลยืนยันว่าเบื้องต้นยังไม่มีการระบุจากคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่อย่างใดว่าจะเป็นการแจกเงินจำนวนเงินเท่าไหร่ 10,000 หรือ 5,000 บาทแบ่งจ่ายเป็น 2 รอบหรือไม่ต้องรอให้คณะกรรมการนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยจะมีนางสาวแพทองธารชินวัตรรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมค่ะเป็นคนพิจารณาจำนวนเงินว่าจะแจกเมื่อไหร่แจกอย่างไรแจกแบบไหนรูปแบบในการแจกเงินเป็นเงินสดหรือว่าเงินดิจิทัลหรือว่าจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ค่ะจะมีการประกาศให้ตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะประกาศวันให้ลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งคาดว่าจะมีการสรุปการประชุมภายในเดือนตุลาคมนี้หรือปลายปลายเดือนตุลาคมค่ะรอคอยความชัดเจนจากทางภาครัฐอีกครั้งหนึ่งส่วนประเด็นที่หลายคนอยากรู้นะคะว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่ 1 ไม่ได้รับการกระตุ้นเศรษฐกิจเท่าที่ควรหลังจากที่มีการแจกเงิน 10,000 บาทไปแล้วล่าสุดนายเผ่าภูมิโรจนสกุลยืนยันนะคะว่า เรื่องนี้ไม่เป็นความจริง ต้องมองถึงปัจจัยอื่นประกอบด้วยภาพรวมในการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในกลุ่มเปราะบาง ตอนนี้มีการจับจ่ายใช้สอยสะท้อนถึงการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งตอนนี้นะคะ ประเทศไทยในพื้นที่บางส่วน ได้รับผลกระทบในเรื่องของอุทกภัยน้ำท่วม ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการจับจ่ายใช้สอยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เท่านั้นเอง แต่ทางรัฐบาลเร่งที่จะดำเนินการเยียวยาอย่างต่อเนื่องค่ะ วันนี้มีคลิปเสียงก่อนหน้านี้ของนายเผ่าภูมิโรจนสกุล ยืนยันเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 2 ด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ว่าอาจจะเหลือ5,000นะคะตอนนี้คุยกันยังไงคะ
ยังไม่ได้มีการคุยยังไม่ได้มีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาก็ยังไม่ได้มีการหารือกันครับเป็นแต่เพียงข้อเสนอที่โยนเข้าไปในสังคมนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยต้องมีการหารือต้องมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจกันก่อนครับก็ต้องมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ก็จะดูในภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจโดยรวมการกระตุ้นแบบไหนที่เหมาะสมการกระตุ้นช่วงไหนที่เหมาะสมการกระตุ้นด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่ที่เหมาะสมนะทุกคนมีสิทธิ์เสนอทุกคนมีสิทธิ์พูดนะฮะทุกคนมีสิทธิ์ให้ความเห็นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทั้งหมดก็ต้องเอาไปคุยกันในคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจครับนะครับ
ค่ะแต่ว่าหมายถึงว่าปลายปีก็ยังมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มอย่างที่บอก
กระทรวงการคลังออกเรื่อยๆครับออกเรื่อยๆอย่างที่ท่านเห็นมาในช่วงที่ผ่านมาก็มีการออกเรื่อยๆ
มี รัฐมนตรีท่องเที่ยวที่เขาอยากได้เราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งอะไรกลับมาอีกอะค่ะมีแนวทาง
อันนั้นเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับซึ่งทางกระทรวงเนี่ยก็ต้องมีการหารือกัน
แต่ว่าต้องใช้เงิน
cross กันระหว่างกระทรวงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นอำนาจตัดสินใจของในแต่ละกระทรวงนั้นๆ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือความชัดเจนล่าสุดในการเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 2 นะคะ ใครที่รอคอยเตรียมความพร้อมเลยค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ